การที่เด็กวัยเรียนนั้นนั่งเรียนหนังสืออยู่ มีลักษณะอาการเหม่อนิ่ง เหมือนไม่สนใจเรียน ตามองจ้องไม่กระพริบ คุณครูเรียกก็ไม่ตอบสนอง ลักษณะอาการที่พบนี้อาจจะไม่ใช่ลักษณะอาการที่เด็กไม่สนใจเรียนหรือไม่ตั้งใจเรียน แต่อาจจะได้รับการวินิจฉัยเป็นโรคลมชักก็ได้ ซึ่งถ้าคุณครูหรือผู้ปกครองสังเกตเด็กได้เร็ว และพามาตรวจได้อย่างรวดเร็ว การวินิจฉัยที่ถูกต้องและได้รับการรักษาจะทำให้เด็กมีคุณภาพชีวิตและการเรียนที่ดีขึ้นได้อย่างไม่น่าเชื่อโรคลมชักเป็นโรคความผิดปกติของเซลล์สมองในด้านการถ่ายทอดสัญญาณไฟฟ้าระหว่างเซลล์สมอง โดยทั่วไป เราจะบอกว่าเด็กเป็นโรคลมชักได้นั้น จะต้องมีอาการชักอย่างน้อยตั้งแต่ 2 ครั้งขึ้นไป โดยไม่มีตัวกระตุ้นใดๆชัดเจนที่ทำให้เกิดอาการชัก ปกติแล้วแม้ชักเพียงครั้งเดียว แต่มีปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้ชักซ้ำได้มากกว่า 60% ในระยะเวลา 10 ปีข้างหน้า เราก็เรียกว่าโรคลมชักเช่นกัน ลักษณะของอาการชักขึ้นอยู่กับสัญญาณไฟฟ้ากระจายไปตำแหน่งใดของบริเวณสมอง ซึ่งตำแหน่งของสมองแต่ละบริเวณจะมีหน้าที่แตกต่างกัน ซึ่งลักษณะของอาการชักแบ่งได้เป็น 3 ชนิด อาการชักแบบตัวอ่อน เด็กอาจจะเริ่มมีอาการลำตัวแข็งเกร็งและล้มลงเนื่องจากเสียการตึงตัวของกล้ามเนื้อ จะทำให้ผู้ป่วยได้รับบาดเจ็บทางศีรษะ เนื่องจากแรงกระแทกของการล้ม ลักษณะชักแบบนี้จะใช้เวลาไม่นานน้อยกว่า 1 นาที เด็กก็จะกลับมาสู่ภาวะปกติได้เหมือนเดิม อาการชักแบบสะดุ้ง ลักษณะอาการชักแบบนี้ เด็กจะมีอาการคล้ายคนสะดุ้ง ซึ่งลักษณะเกิดขึ้นทันทีอย่างรวดเร็ว ลักษณะมักจะเกิดขึ้นที่คอไหล่แขนช่วงบน มักจะมีอาการเป็นชุดคือมากกว่า 1 ครั้ง อาการชักแบบเฉพาะที่ ชักเฉพาะที่แบ่งเป็น 2 แบบ ชักเฉพาะที่แบบที่ 1 คือแบบรู้ตัว มักจะเป็นอาการชักที่มีอาการเตือน เช่น การรับรู้ความรู้สึกเปลี่ยนแปลง เช่นการรับรส การรับกลิ่น อาจจะมีความรู้สึกมีอาการชา อาจจะมีความรู้สึกแบบเวียนศีรษะ รู้สึกคลื่นไส้ ผู้ป่วยบางรายอาจจะมีแขนกระตุกเกร็งข้างใดข้างหนึ่ง แต่ผู้ป่วยยังคงรู้ตัวอยู่ขณะที่มีอาการชัก ภาวะชักเฉพาะที่แบบความรู้สึกตัวผิดปกติ ภาวะชักชนิดนี้อาจจะเริ่มจากผู้ป่วยมีอาการเตือนหรือไม่มีอาการเตือนก็ได้ ซึ่งอาการเตือนก็จะคล้ายกับภาวะชักแบบรู้ตัว แต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือ ผู้ป่วยจะมีอาการความรู้สึกตัวผิดปกติ ณ ขณะชัก ผู้ป่วยจะมีอาการเหม่อนิ่ง อาจจะมีอาการเคี้ยวปาก เรียกผู้ป่วยก็จะไม่รู้สึกตัวไม่ตอบสนอง อาการนี้ยังคงอยู่ได้ประมาณ 1-2 นาที หลังจากผู้ป่วยหยุดชักแล้ว มักจะมีอาการสับสน หรือไม่รู้สึกตัวหรือจำสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ ภาวะชักเฉพาะที่แล้วกระจายไปทั่วสมอง ภาวะชักชนิดนี้พบได้บ่อยมากในทางผู้ป่วยโรคลมชัก คือความผิดปกติที่มีจุดกำเนิดชักที่ใดที่หนึ่งของสมอง แล้วกระจายไปที่สมองทั้งสองข้าง หากภาวะชักนี้นานเกิน 5 นาที ผู้ป่วยก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะชักต่อเนื่อง หรือที่เราเรียกว่า status epilepticus ซึ่งภาวะชักต่อเนื่องนี้เป็นภาวะฉุกเฉิน ควรนำส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด การตรวจวินิจฉัยเริ่มได้ตั้งแต่ที่เด็กที่เกิดอาการชัก เช่นที่บ้าน ที่โรงเรียน เพราะฉะนั้นผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ที่เห็นเด็กชัก มีส่วนสำคัญมากที่จะช่วยแพทย์วินิจฉัย การตรวจด้วยเครื่องมือตรวจ การตรวจคลื่นไฟฟ้าสมอง จะมีบทบาทสำคัญมากในการวินิจฉัยแยกโรค เนื่องจากว่าเวลาเราพบผู้ป่วยโรคลมชัก จะมีอาการแสดงที่คล้ายชักอีกหลายชนิด โดยปกติที่เราตรวจคลื่นไฟฟ้าสมองที่แผนกผู้ป่วยนอก เรามักจะตรวจคลื่นไฟฟ้าสมอง 20-30 นาที ชนิดนั้นเรียกว่า Routine eeg การตรวจคลื่นไฟฟ้าสมองชนิดนี้มักจะทำในผู้ป่วยที่สงสัยภาวะชัก อาจจะเพิ่งมีอาการชักมาเมื่อ 1 ชั่วโมง หรือ 1 วันที่ผ่านมา การตรวจคลื่นไฟฟ้าสมองขณะที่มีการอดนอนก่อนมาตรวจ ลักษณะนี้เราเรียกว่า sleep deprivation eeg คือแพทย์จะให้ผู้ป่วยอดนอนก่อนมาตรวจ และให้ผู้ป่วยมาตรวจคลื่นไฟฟ้าสมอง ผู้ป่วยสามารถมาหลับขณะตรวจได้ เพราะโรคลมชักบางชนิดมักจะพบอาการในช่วงขณะที่ผู้ป่วยหลับอยู่ ใช้เวลาตรวจประมาณ 2 ชั่วโมง การตรวจคลื่นไฟฟ้าสมองแบบระยะยาว หรือที่เราเรียกว่า long term video EEG monitor เพิ่มโอกาสที่จะทำให้เจอความผิดปกติของภาวะชักได้มากขึ้น ในกรณีที่ผู้ป่วยเป็นโรคลมชักชนิดที่ดื้อยาต่อการรักษา การตรวจคลื่นไฟฟ้าสมองชนิดนี้สามารถที่จะกำหนดจุดว่ามีความผิดปกติส่วนใดของสมอง เพื่อวางแผนในการรักษาหรือปรับยาต่อไป